ถ้าท่านใด ไม่อยากเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า กันนะคะ ก็สามารถจองการฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ ตอนนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬของเราเปิดให้จองฉีดวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันสำหรับท่านที่มีสมาร์ทโฟน แต่ถ้าท่านใดไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันแล้วไม่สำเร็จนะคะ ก็สามารถไปจองการฉีดวัคซีนได้เลยที่ หนึ่ง โรงพยาบาล สอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรืออสมประจำหมู่บ้านของเราได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครมีความสงสัยว่าเอ๊ะ เราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปแล้ว เราสามารถฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า ได้หรือเปล่านะ บอกได้เลยว่าหลังฉีดไข้หวัดใหญ่ไป สอง สัปดาห์ เราสามารถฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า ได้เลยค่ะ แล้วท่านก็ไม่ต้องรอนะคะว่าวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า จะเป็นชื่ออะไรยี่ห้อไหนก็ตาม สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะแปะ คิว อาร์ Code เบอร์โทรต่างๆ ไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านใดว่าคลิปของครูเป็นประโยชน์ สามารถทำให้คนอื่นๆที่เขามีความต้องการเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะและถ้าท่านใดอยากให้ครูมาประชาสัมพันธ์ หรือว่านำความรู้ดีๆเรื่องอื่นๆ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจครูณิชานะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ครูณิชารักคุณค่ะ สวัสดีค่ะ